สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์วันนี้เจ๊เอาลิปสติกของ The Balm มาปาดสีให้ดูนะคะ เพราะว่า The Balm ตัวนี้เขาส่งมาให้เจ๊น่าจะประมาณสักได้เดือนหนึ่งแล้ว แต่เจ๊ก็แบบไม่ได้ทำให้ดูสักที วันนี้เอามาปาดสีให้ดู The Balm Mint Lip Gloss Kit Volume ซึ่งมี Volume หนึ่ง Volume สอง นะคะแก Volume หนึ่ง ก็คือเนี่ยเขาจะมีแบบไอ้นี้มาให้เลยว่าเฮ้ยเหมาะกับผิวสีอย่างนี้ อย่างนี้ Volume หนึ่ง ก็จะผิวสีแบบขาวๆหน่อยนะคะ ส่วน Volume สอง ก็จะเป็นแบบผิวสีแบบผิวสีแบบนี้เข้มๆ จนถึง pale skin อย่างนี้ เดี๋ยวเจ๊จะมาผ่ามาปาด Volume สอง ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าลุคนี้มันเหมาะกับ Volume สอง ไง รุ่นนี้ของ The Balm อ่ะมันมาแบบเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารัก เอาจริงเจ๊ก็ว่ามันก็เหมาะกับผู้หญิงนะ เพราะว่าลิปแท่งหนึ่งอ่ะใช้ไม่หมดหรอกแก อันใหญ่ๆอ่ะ <laughs> ถ้าอย่างนี้อ่ะก็ยังมีโอกาสที่จะใช้หมดอยู่นะคะ มันมีในส่วนของลิปครีมและลิปกลอสนะคะ มีสองอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นลิปครีมแล้วก็กลอสนะคะ แบ่งสองฝั่งด้วยกัน ทั้ง หก สีใน palette นี้ของ The Balm Mini Lip Gloss Kit Volume สอง ของเขาเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เริ่มที่สีแรกคือสี Amplify ก็จะเป็นลิปกลอส สี Amplify ก็คือสีนี้เลย อุ๊ย สีแรกก็สวยแล้ว คือมันเหมาะกับผิวสีนี้จริงๆฮะ เดี๋ยวเจ๊ปาดให้ดูต่อเลยสีที่สองนะ ก็คือสี Overstate Overstate ก็จะเป็นสีส้มๆ โทนนี้ฉันว่าต้องสวยแน่เลยว่ะ เพราะมันเข้ากับสีผิวตอนนี้เลยนะจ๊ะ กลิ่นจะมิ้นท์ๆนะอันเนี้ย คล้ายกับตะกี้เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่เนื้อปาก มีความสีชมพูติดอยู่เล็กน้อย มันก็เลยออกแนวชมพูออกมาด้วย ถ้าใครปากซีด เจ๊ว่าทาทาปากก่อนในแบบเอา lip liner ก็ได้ทาก่อน แล้วก็ไอเนี้ยกลบอีกทีหนึ่งมันก็จะสวย แต่โอ้ยสวยว่ะ สวยนะ Overstate จ้ะ สีที่สามสีที่ฉันอ่านชื่อไม่รู้ถูกเปล่านะ Exaggerate Exaggerate เหรอ Exaggerate อ่านผิดอย่าด่านะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆ โอ้สีเหมาะกับโทนสีนี้อีกแล้ว เขาก็คงดีไซน์มาแล้วอะนะว่าอันเนี้ย palette นี้เหมาะกับผิวสองสีผิวสีเข้มเงี้ย อืม ไม่มีความแบบว่าเฮ้ย เป็นก้อนๆแต่อย่างใดนะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียว X Exaggerate Exaggerate <laughs> ผิดผิดขออภัยไปด้วยนะคะ The Balm ฉันบอกแล้วว่าการปาด lipstick นะ เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห บางแบรนด์ส่งมาให้แบบว่าเฮ้ยเราไม่สามารถปาดให้ได้หมดจริงๆส่งมาให้แบบยี่สิบสองสีสามสิบสีเงี้ยอยากจะบอกแบบ ขอบางสีที่ชอบแล้วกันนะคะพักปากก่อนแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สวอตให้ครบทุกสีสปอนได้ค่ะ <laughs> คือการเรียกสปอนกันอย่างนี้เลยจริงๆนะคะ ค่ากะปิน้ำปลาหาค่ากะปิน้ำปลาค่าไฟค่ากล้องเงี้ยเออสีต่อมานะจ๊ะจะเป็นสีนมัสเตจ้า นมัสเตจะเป็นแบบเออชมพูบานเย็นนะ เออไม่เชิงบานเย็นชมพูแบบ ชมพูม่วงเออ บูฮูใช้ได้เลยเนี่ยนมัสเต โอ้ เฮ้ยมันสวยทุกสีเลยว่ะจะว่าไปแล้วอะ คนผิวผิวสีเข้มบางคนจะแบบชอบรู้สึกแบบเฮ้ยฉันผิวสีเข้มอ่ะฉันแบบ หาหา lipstick ทายากปากฉันดำโน่นนี่นั่นอย่างงี้นะเฮ้ยฉันว่าอีนี้มันมาละมันสร้างมาเพื่อคุณเลยค่ะ นี่ฉันจะพยายามไม่ไม่ ไม่เติม lipstick ให้พ้นขอบปากนะ ไม่อยากให้ข้างปากเป็นนี่ ไม่อยากให้ข้างปากเป็นขุยเพราะเดี๋ยวต้องอีกลุคหนึ่งเด้อ่ะก็ไม่เกี่ยวนี่หว่าอีกลุคหนึ่งก็ต้อง ก็ต้องลบเลยแล้วก็แต่งใหม่นี่ความทุ่มเทเห็นไหมล่ะอีนามัสเตตะกี้นี้ สีมันติดริมฝีปากเยอะมากอ่ะฉันกลัวสีอื่นจะเพี้ยน ฉันก็เอารองพื้นลงปากไว้ก่อนนะ กลัวสีมันเพี้ยนว่ะเดี๋ยวสวอตมาแล้วไม่ สีไม่ตรงกระดาษอีก สีต่อมากันเลยนะจ๊ะสีต่อมาจะเป็นคอนิชิวะโอ้โหญี่ปุ่นมาเลยจ้ะคอนิชิวะไม่ให้คอนิชิวะเลย สี lipstick มันทำให้ลุคของคนเปลี่ยนไปจริงๆนะแกเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป คอนิชิวะ หลายคนเวลาแบบว่าเฮ้ยเห็นภาพนิ่งมาดามเม้าท์ก็จะจะถามชอบถามว่าเจ๊ไปเอา inner มาจากไหนใช่ปะไม่ยากฉันก็จะแบบ ลุคนี้คนิชิวะก็ต้องแนวแบบอ้อนสามีนิดนึงใช่ปะฉันก็จะจ้องเข้าไปในเลนส์แล้วฉันก็คิดว่าเนี่ยตั้มมองอยู่แล้วฉันก็พูดในใจพูดในใจว่าคนิชิวะ <laughs> ได้ ได้ เหมือนลุคที่แบบว่าเฮ้ยต้องเหมือน แรงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกำลังด่ากับเพื่อน ฉันก็จะนึกถึงใครรู้ป่ะฉันจะนึกถึงมาดามแพมอยู่ในกล้องนี้ เวลาแพมมันบอกว่าอีเจหุ่นเพนกวินฉันจะแบบตบทุบอะไรเงี้ยฉันจะแบบ <laughs> มาสีสุดท้ายแล้วอโลฮาฮาวายกันเลยจ้า วู้ฮู้ ครบแล้วจ้ะสำหรับตัว The Balm Mini Lip Gloss Kit Volume สอง ซึ่งจะเป็น Volume ของผิวสีแทนๆและ Pale Skin ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอลบลุคนี้แล้วก็ไปแต่งลุคใหม่เป็นลุคแบบเฮ้ยสีผิวออกแนวแบบโทนผิวขาวเหลืองนะคะ โทนนี้แล้วก็มาลองปาดตัวนี้ของเขาดีกว่า The Balm Mini Lip Gloss Kit Volume หนึ่ง นะคะ เฮ้ยแต่ลุคนี้แบบสวยมากแล้วฉันจะไม่อยากลบเลยอะแต่ก็ต้องนั่นแล้วไม่งั้นดึกแน่เลย <laughs> อ่ะไปดูลุคต่อไปจ้ะไป
Oh, oh, eu não posso mais ficar. Oh, oh, eu não posso. Eu não posso mais ficar. Eu não posso mais ficar. O seu carinho engana, a sua ausência tão estranha. E se for tudo mentira, uma lágrima não basta. Se o seu amor já não arde, esse fogo tão frágil. E se for tudo mentira.
ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ด้วยการ subscribe กันบน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเอาไว้ หรือกดไลค์แฟนเพจและกดเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกกิจกรรมเด้อค่ะเด้อ